พระตำหนักทะเลชุบศร ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี พระตำหนักทะเลชุบศร หรือพระที่นั่งเย็น ตั้งอยู่ห่างจากเมืองเก่าลพบุรีประมาณสามกิโลเมตร สมเด็จพระนารายณ์มหาราชโปรดให้สร้างขึ้น ณ กลางเกาะทะเลชุบศร เพื่อใช้เป็นที่ประทับพักผ่อนพระราชอิริยาบถ และในคราวเสด็จประพาสป่าทะเลชุบศรนั้นมีสภาพเป็นที่ลุ่ม มีพื้นที่ติดต่อกับทุ่งพรหมมาศไปทางทิศตะวันออก ในฤดูฝนน้ำจะไหลจากเทือกเขามารวมอยู่ในแอ่งนี้จนแลดูคล้ายทะเลสาบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระบรมราชาธิบายว่าเมื่อพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระรามนั้น เมื่อจะแผลงศรผลาญศัตรูจะต้องเอาคมพระแสงชุบในห้วงน้ำเสียก่อน บรรดาห้วงน้ำที่พระรามได้ชุบแสงต่อมาถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยทางสรุปว่า พวกพราหมณ์เป็นผู้ขนานนาม ทะเลสาบแห่งนี้ รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทะเลชุบศรนี้ตื้นเขินเป็นส่วนใหญ่ จึงได้โปรดให้ช่างชาวฝรั่งเศส ทำการปรับปรุงพื้นที่ใหม่ ช่างได้ถมดินสร้างทำนบก่ออิฐเพื่อขังน้ำเป็นทะเลสาบ และยังทำปากจันหรือประตูกั้นน้ำระบายน้ำไว้แล้วไขน้ำให้ล้นไหลลงมายังสระแก้ว และฝังท่อดิน ทำการประปาจากสระแก้วไปยังตัวเมืองลพบุรี ปัจจุบันทะเลชุบศรตื้นเขินหมดแล้ว ประชาชนเข้าจับจองเป็นที่อยู่อาศัย แต่ก็ยังสามารถเห็นร่องรอยโบราณสถานตลอดจนประตูระบายน้ำเรียกกันว่าปากจัน ได้ตามบันทึกของชาวฝรั่งเศสกล่าวว่า เป็นที่เหมาะสมสามารถมองฟ้าได้ทุกด้าน และมีพื้นที่กว้างมากพอสำหรับจะติดตั้งเครื่องมือดาราศาสตร์ สมเด็จพระนารายณ์จึงใช้พระตำหนักทะเลชุบศร เป็นสถานที่สำรวจจันทรุปราคาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ทั้งยังมีภาพการสำรวจจันทรุปราคาที่พระตำหนักแห่งนี้ ซึ่งชาวฝรั่งเศสวาดไว้เป็นรูปสมเด็จพระนารายณ์ทรงสวมลอมพ่อและทรงกล้องส่องยาววางบนขาตั้งทอดพระเนตรจันทร์จากสีหบัญชรพระที่นั่ง ตรงเฉลียงสองข้างนั้น ด้านหนึ่งมีขุนนางหมอบก้มประนมมือ อีกด้านหนึ่งมีนักดาราศาสตร์ชาวยุโรปกำลังส่องกล้องดูอยู่เช่นกัน จึงกล่าวได้ว่าการศึกษาวิชาดาราศาสตร์สมัยใหม่ เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย ณ พระตำหนักทะเลชุบศรนี้ พระตำหนักทะเลชุบศรนี้มีลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียว ก่ออิฐถือปูนทรงสูง มีผังเป็นรูปจัตุรมุข มีมุขเด็ดยื่นออกมา และมีสีหบัญชรกลางมุขเด็ดสำหรับสมเด็จพระนารายณ์เสด็จออก รูปแบบสถาปัตยกรรมคล้ายคลึงกับพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ ในบริเวณพระที่นั่ง มีอาคารเล็กๆก่ออิฐหลายหลัง เข้าใจว่าเป็นที่พักทหาร ด้านหน้าและหลังพระที่นั่งมีที่เกยทรงช้าง และทรงเสลี่ยงด้านละแห่ง กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถาน เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า